สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับเพื่อนดูหนังนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Lilo and Stitch เวอร์ชัน Live Action เรื่องราวของลีโลเด็กผู้หญิงชาวฮาวาย ผู้ที่ต้องสูญเสียพ่อแม่ ต้องทนอยู่กับพี่สาวนานี่ ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปเมื่อได้พบกับเจ้าสติชสิ่งมีชีวิตทดลองจากต่างดาวที่ถูกสร้างมาเพื่อทำลายล้าง แต่ในที่สุดเขาก็ได้เรียนรู้ความหมายของคำว่าครอบครัว ผ่านความรักและความผูกพันของลีโลและนานี่ ในส่วนของจุดเด่น บทภาพยนตร์มีความทันสมัย และมีมิติที่ลึกซึ้ง บทสนทนาและการพัฒนาตัวละครดูเป็นธรรมชาติและน่าสนใจ การแสดงของนักแสดงอย่างมีอาและซิดนีย์ก็ทำได้อย่างดี ถ่ายทอดอารมณ์ตัวละครได้อย่างชัดเจน อีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบคือการเพิ่มมิติให้กับตัวละครทำให้พวกเขามีความลึกซึ้งสมจริงมากขึ้น ทั้งความรับผิดชอบของนานี่และความซับซ้อนทางอารมณ์ของสติช อย่างไรก็ตามหนังมีจุดด้อยตรงที่การดำเนินในเรื่องบางช่วงอาจจะเร็วไปสักนิดนึง อาจทำให้คนดูที่ไม่เคยดูต้นฉบับรู้สึกว่าขาดความผูกพันกับตัวละครบางตัว และการปรับสติชให้ดูน่ารักมากขึ้น อาจลดความเป็นสัตว์ร้ายในต้นฉบับไปบ้างสำหรับประเด็นหลักที่หนังต้องการจะสื่อ ยังคงเป็นเรื่องของความหมายของความว่าครอบครัวหรือโอฮาน่าในภาษาฮาวายที่หมายถึงครอบครัวไม่มีใครถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง และหนังยังสื่อสารความรัก และความผูกพันที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าจะเป็นสายเลือด หรือคนที่เราเลือกมาเป็นครอบครัวสติชนะครับในฐานะตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายล้างกลับได้เรียนรู้ความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง จากความรักและการยอมรับของลีโลและนีน่านี่คือบทเรียนสำคัญว่าครอบครัว คือที่ที่เราได้รับความรักและการยอมรับอย่างแท้จริง หนังยังสะท้อนถึงการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงของผู้ชมรุ่นเก่า ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเด็กที่รักการ์ตูนเรื่องนี้ และตอนนี้ได้กลับมาดูในมุมมองที่ลึกซึ้งมากขึ้นทำให้หนังเนี่ยมีความหมายมากกว่าเดิม โดยรวมแล้ว Lilo and Stitch Version Live Action นี้เป็นหนังครอบครัวที่ทำออกมาได้ดีมาก มีบทบาทที่ทันสมัย การแสดงที่เข้าถึงอารมณ์ งานภาพและเพลงประกอบที่ลงตัว ถึงแม้มีบางจุดที่ยังรู้สึกขาดความลึกในบางช่วง แต่เป็นหนังที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย สำหรับผมผมให้คะแนนที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ ครับ ถ้าชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ